สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เคอร์ติส โจนเปิดใจเผย3เพื่อนซี้ในลิเวอร์พูลและยกย่องเฟอร์มิโนสุดยอดแข้งที่เคยร่วมงานการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันภายในทีมที่เจอร์เก้นคล็อปได้สร้างเอาไว้และการที่หงส์แดงยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งเอาไว้แม้จะเปลี่ยนผ่านจากยุคเจอร์เก้นคล็อปก็ยิ่งตอกย้ำถึงความสามัคคีภายในทีมซึ่งเคอร์ติส โจนกองกลางตัวเก่งคือหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นตัวแทนของความกลมเกลียวนี้ได้อย่างชัดเจนเคอร์ติส โจนนะครับที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยมของอาชีพการค้าแข้งหลังจากประเดิมสนามกับนามทีมชาติอังกฤษพร้อมทำประตูได้อย่างสวยงามเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบัณฑิตจากอาคาเดมี่ของลิเวอร์พูลคนนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงและกลายเป็นกำลังสำคัญของหงส์แดงในฤดูกาลนี้นอกเหนือจากความสามารถในการเล่นฟุตบอลที่โดดเด่นแล้วเคอร์ติส โจนยังเป็นที่รักของเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยโดยบุคลิกที่ร่าเริงแจ่มใสนักเตะในวัย 23 ปีรายนี้ดูเหมือนจะเข้ากับทุกคนในลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามเคอร์ติส โจนยอมรับว่ามีเพื่อนร่วมทีมหงส์แดง 3 คนที่เขาสนิทเป็นพิเศษใครคือ 3 คนเพื่อนซี้ของเคอร์ติส โจนการประเดิมสนามกับทีมชาติอังกฤษของเคอร์ติส โจนในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบไม่ใช่แค่การทำประตูด้วยลูกดีดที่เหนือชั้นแต่ด้วยฟอร์มการเล่นโดยรวมของเขาก็ยอดเยี่ยมเช่นกันสตีเวน เจอราร์ดตำนานลิเวอร์พูลถึงกับออกปากชมเคอร์ติส โจนหลังจบเกมและแน่นอนว่าเขาจะได้รับคำชื่นชมอีกมากมายในอนาคตบางทีหนึ่งในเหตุผลที่โจนดูสบายใจในทีมชาติอังกฤษอาจเป็นเพราะเขามีเพื่อนสนิทอยู่เคียงข้างเมื่อถูกถามจาก BBC Radio 5 Live ถามให้เปิดเผยเพื่อนสนิทในวงการฟุตบอลนักเตะหมายเลข 17 ของลิเวอร์พูลเคอร์ติส โจนตอบอย่างไม่ลังเลว่าแอนโทนี กอร์ดอนอดีตนักเตะเอเวอร์ตันผมมีเพื่อนสนิทอยู่ 2-3 คนแต่เพราะผมมาอยู่ที่นี่ในแคมป์ทีมชาติใช่ครับก็เลยต้องเป็นเขาเคอร์ติส โจนกล่าวเมื่อถูกผู้สัมภาษณ์ถามด้วยความประหลาดใจว่าทำไมไม่มีเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลของเขาติดโผเลยเคอร์ติส โจนจึงเอ่ยชื่อโคดี้ กักโปไรอัน สกาฟันแบร์และอิบราฮิมา โกนาเต้มาเป็น3เพื่อนสนิทของเขาที่แอนฟิลด์ผมหมายถึงถ้าคุณอยากจะให้ผมให้รายชื่อผมก็จะบอกว่าแอนโทนี โคดี้ ไรอัน และโกนาเต้โจนอธิบาย เฟอร์มิโนคือสุดยอดแข้งในสายตาของเคอร์ติส โจน ในการให้สัมภาษณ์เดียวกันนะฮะเคอร์ติส โจนยังยกให้โรเบโต เฟอร์มิโนเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดที่เขาเคยเล่นด้วยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กองกลางรายนี้พูดถึงเฟอร์มิโนก่อนหน้านี้เคอร์ติส โจนก็เคยเลือกเฟอร์มิโนเป็นอันดับหนึ่งระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตมาแล้วเมื่อถูกขอให้อธิบายว่าทำไมเขาถึงมองข้ามโมฮาเหม็ด ซาลาห์เคอร์ติส โจนบอกว่าแม้แต่โมเองก็ยังคงยอมรับในความยอดเยี่ยมของบ๊อบบี้ ผมคิดว่าโมคงจะพูดแบบเดียวกัน เคอร์ติส โจนส์กล่าวสิ่งที่เขาทำได้ผมทำไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ได้ยินมุมมองของผู้เล่นที่กำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพการเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวเช่นนี้ยิ่งทำให้แฟนบอลรู้สึกใกล้ชิดกับนักเตะมากขึ้นนะครับ ด่วนลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจที่จริงจังในตัวของรายันเชอร์กี้และอาจมีการย้ายทีมแบบเร่งด่วนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่ณตอนนี้กำลังได้รับข่าวดีว่าทีมของพวกเรานั้นกำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมไปที่ทางด้านของรายันเชอร์กี้และมีโอกาสสูงพอสมควรที่ลิเวอร์พูลจะย้ายนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยหลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือไม่ก็ตำแหน่งกองหน้าสำหรับการย้ายทีมเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์ที่มีโอกาสอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่ณตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดนะครับ โดยตามรายงานจากเลกิปสื่อชื่อดังของฝรั่งเศสที่มีความน่าเชื่อถือก็ได้ออกมายืนยันว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของรายันเชอร์กี้กองกลางตัวรุกในวัย 21 ปีจากสโมสรโอลิมปิกลียงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากที่ทางลิเวอร์พูลนั้นมองว่านักเตะรายนี้กำลังมีอนาคตที่สดใสและตัวของเขานั้นสามารถเก่งขึ้นได้เรื่อยๆดังนั้นการพานักเตะรายนี้ย้ายออกจากลีกเอิงฝรั่งเศสมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกนั้นคือสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังพยายามผลักดันให้ดีลการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย ตามการรายงานยังอ้างต่อไปว่าสโมสรลียงนั้นพร้อมที่จะปล่อยตัวรายันเชอร์กี้ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันและทางลียงนั้นก็ได้ตั้งค่าตัวในการย้ายทีมของเชอร์กี้เอาไว้ที่ในราคาสุดถูกเพียงแค่ 20.8 ล้านปอนด์เท่านั้นโดยเหตุผลนั้นก็เพราะว่าสัญญาฉบับปัจจุบันของเชอร์กี้กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 ฉะนั้นก็หมายความว่าหลังจบฤดูกาลนี้ตัวของนักเตะรายนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับจากรายงานเพิ่มเติมจากสื่อฝรั่งเศสเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดูว่าลียงอาจสูญเสียอำนาจในการต่อรองบางส่วนในเดี๋ยวนี้เมื่อทาง Get French Football News ได้อ้างอิงว่าสโมสรในลีกเอิงแห่งนี้กำลังจะได้รับการลงโทษอย่างหนักจากทาง DNCG ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลทางด้านการเงินด้านฟุตบอลและได้การลงโทษสโมสรที่ทำผิดกฎการเงินด้วยการปรับตกชั้นชั่วคราวรวมไปถึงการห้ามซื้อขายนักเตะเป็นการชั่วคราวอีกด้วยดังนั้นตอนนี้ลียงเป็นทีมที่มีหนี้สินมากถึง508ล้านยูโรเลยทีเดียวในขณะที่ทางด้านของจอห์นเทคเตอร์เจ้าของสโมสรลียงก็ได้บอกกับ DNCG ว่าพวกเขาสามารถขายผู้เล่นหลายรายออกจากทีมได้เพื่อให้บัญชีที่ติดลบของพวกเขานั้นกลับมาอยู่ในจุดที่มีความสมดุลอีกครั้งและแม้ว่าเจ้าของสโมสรชาวอเมริกันจะมีความมั่นใจแต่ดูว่าลียงนั้นกำลังสุ่มเสี่ยงที่อาจจะตกชั้นไปเล่นในลีกดิวิชั่น 2 ได้ถ้าหากสถานการณ์ทางด้านการเงินพวกเขายังไม่ดีขึ้นและด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เองก็ทำให้ทางลียงนั้นไม่มีทางเลือกมากนักในการหาเงินแบบเร่งด่วนเข้าสู่สโมสรและตัวของรายันเชอร์กี้นั้นก็ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในทรัพย์สินที่สามารถขายได้ในราคาสูงแน่นอนว่าหากมีข้อเสนอขอซื้อตัวยื่นเข้ามาแล้วแล้วก็ทางลียงนั้นก็น่าจะตอบรับข้อเสนอดังกล่าวนี้ในทันทีดังนั้นลิเวอร์พูลจึงมีโอกาสได้ตัวผู้เล่นรายนี้เข้าสู่ทีมสูงมากถ้าหากพวกเขานั้นแสดงความสนใจที่จริงจังในดีลนี้นะฮะ วาตารุเอนโดยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีความคิดย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้พร้อมเชื่อว่าโอกาสลงเล่นจะมาถึงตัวของเขาในเร็วๆนี้ วาตารุเอนโดกองกลางกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นและของลิเวอร์พูลก็ได้ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหลังถูกนักข่าวตั้งคำถามว่าตัวของเขานั้นจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้หรือไม่เพื่อหาโอกาสลงสนามกับสโมสรใหม่หลังจากการมาถึงของอาร์เนอร์ สล็อตนั้นทำให้โอกาสการลงสนามของตัวเขานั้นเป็นเรื่องยากในทันทีทั้งที่เมื่อฤดูกาลที่แล้ววาตารุเอนโดได้ลงเล่นไปถึง34เกมในทุกรายการภายใต้การคุมทีมของเจเก้นคล็อปซึ่งมันก็แตกต่างกับฤดูกาลนี้เป็นอย่างมากที่เอนโดมีโอกาสลงสนามเพียงแค่5นัดเท่านั้นโดยณตอนนี้มีข่าวลือว่าวาตารุเอนโดนั้นกำลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นสโมสรวูฟแฮมตัน อิปสวิชและบอร์นมัธซึ่งนั้นก็ทำให้กำลังมีการถกเถียงกันว่าลิเวอร์พูลจะทำการปล่อยตัวกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยหรือไม่โดยล่าสุดทางด้านของวาตารุเอนโดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับสื่อในญี่ปุ่นบ้านเกิดของเขาในช่วงโปรแกรมทีมชาติครั้งล่าสุดโดยตัวของเขานั้นก็ได้ออกมาตอบปฏิเสธข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้อีกครั้งหลังจากถูกสื่อในญี่ปุ่นตั้งคำถามและกำลังเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของเขาโดยวาตารุเอนโดก็ยืนยันว่าตัวของเขานั้นยังคงมีความสุขดีที่ลิเวอร์พูลและก็ไม่มีความคิดเรื่องการย้ายทีมในช่วงกลางฤดูกาลแต่อย่างใดและเขาก็จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอย่างน้อยก็จนกว่าจะจบฤดูกาลนี้ผมเข้าใจดีว่าอาร์เนอร์ สล็อตเป็นคนแบบไหนเขาเป็นคนที่พิถีพิถันในแต่ละนัดเขาจะเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามเขามักจะไม่ค่อยมีการ rotation ผู้เล่นเท่าไหร่นักถ้าไม่จำเป็นดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าเราจะเห็นว่าในช่วงต้นฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลจะใช้ผู้เล่นชุดเดียวลงสนามในทุกๆรายการเพราะตัวของเขานั้นต้องมั่นใจว่านักเตะชุดดังกล่าวนี้จะสามารถเก็บชัยชนะให้กับตัวเขาได้ซึ่งแน่นอนว่าตัวของผมนั้นก็เข้าใจในความคิดของผู้จัดการทีมเป็นอย่างดี แน่นอนว่าเมื่อคุณไม่ได้ลงเล่นมันก็อาจจะทำให้เซนส์ทางด้านฟุตบอลของคุณ drop ลงไป แต่สำหรับผมแล้วการไม่ลงเล่นมันไม่ใช่อุปสรรคที่จะมาทำให้ฟอร์มการเล่นของผมนั้นตกลงไปอย่างแน่นอนโดยเหตุผลนั้นก็ง่ายๆเพราะผมให้ความสำคัญต่อการฝึกซ้อมสูงมากผมฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อรักษาฟอร์มการเล่นและสภาพความฟิตของร่างกายเอาไว้ให้อยู่ในจุดสูงสุดดังนั้นการได้กลับมาลงเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นนั้นทำไมตัวผมยังคงสามารถอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีได้เหมือนเดิมซึ่งเรื่องนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าผมกำลังเฝ้ารอโอกาสที่กำลังจะมาถึงในอนาคตอันใกล้นี้ผมรู้ดีว่าไม่มีนักเตะคนไหนสามารถเล่นได้ครบทุกนัดไปตลอดทั้งฤดูกาลซึ่งนั่นจะทำให้ตัวของผมนั้นยังคงมีโอกาสที่ดีที่จะถูกส่งลงสนามผมเป็นคนไม่ใจร้อนและเชื่อว่าโอกาสถูกส่งลงสนามของผมกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้และเมื่อโอกาสนั้นมาถึงผมจะคว้ามันเอาไว้ในทันทีด้วยสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์และพร้อมลงเล่นในทุกเวลาดังนั้นในตอนนี้ตัวของผมจึงไม่มีความคิดเรื่องการย้ายทีมแต่อย่างใดและผมจะตัดสินใจอนาคตของผมอีกครั้งเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลรุมแย่งตัวโมเมด คูดุส ทางด้านเวสต์แฮมก็ยืนยันถ้าไม่จ่าย100ล้านยูโรก็ไม่ต้องมาคุยกัน สโมสรลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่ณตอนนี้กำลังตกเป็นข่าวลือร่วมกันว่ากำลังเตรียมที่จะพิจารณาคว้าตัวโมเมด คูดุสกองหน้าของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่ณตอนนี้ดาวเตะในวัย 24 ปีรายนี้นั้นกำลังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดฉะนั้นก็ทำให้ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรเลยถ้าหากว่าตัวของเขานั้นจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการย้ายออกจากถิ่นลอนดอนสเตเดียมในเร็วๆนี้ โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากซามี่บ็อกเบลส์ซึ่งเป็นนักข่าวชื่อดังแห่ง Daily Mail ก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าโมเมด คูดุสนั้นกำลังเปิดกว้างที่จะรับพิจารณาทุกข้อเสนอจากทีมในพรีเมียร์ลีกและทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปโดยเฉพาะทีมที่ได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้ในทุกๆฤดูกาลนั้นก็ถือว่าเป็นเป้าหมายในการย้ายทีมที่ตัวของเขานั้นต้องการฉะนั้นก็ทำให้ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนั้นได้กลายเป็นทีมที่ตรงตามสเปคที่ตัวของโมเมด คูดุสนั้นต้องการในทันที โดยนักข่าวรายนี้ยังยืนยันต่อไปว่าความต้องการในการย้ายออกจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดของโมเมด คูดุสนั้นเป็นเรื่องจริงและก็ดูเหมือนว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นจะเป็นสโมสรที่เล็กเกินไปสำหรับเจ้าตัว ความทะเยอทะยานของเขานั้นก็คือการได้ลงเล่นให้กับทีมที่มีลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาลและการได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นก็เป็นเป้าหมายของเขาเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับการย้ายทีมของเขานั้นจะไม่ใช่การย้ายทีมที่มีราคาถูกอย่างแน่นอนเพราะทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นต้องการค่าตัวในการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้สูงถึง100ล้านยูโรหรือ84ล้านปอนด์เลยทีเดียวดังนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าลิเวอร์พูลนะครับ และอาร์เซนอลนั้นจะยอมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อผู้เล่นรายนี้หรือไม่ แน่นอนว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองวิธีการคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ารายใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อเข้ามาแทนที่ของโมเมดซาลาห์ที่ถูกระบุว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ตัวเขานั้นจะเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และชื่อของโมเมดคูดุสนั้นก็ถูกระบุว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มีความเหมาะสมกับการเข้ามาแทนที่ของโมเมดซาลาห์ในครั้งนี้แต่ก็เชื่อได้ว่าการย้ายทีมของคูดุสนั้นจะไม่เกิดขึ้นในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้อย่างแน่นอนนะครับและการย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นั้นก็คือโอกาสที่เป็นไปได้มากที่สุดแต่ถึงกระนั้นลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องต่อสู้แย่งชิงลายเซ็นนักเตะรายนี้แข่งกับอาร์เซนอลรวมถึงอีกหลายสโมสรในยุโรปที่ต่างก็อยากได้ตัวศูนย์หน้ารายนี้ไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเล็งเอาไว้นั่นก็คือโอมานมามุสของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ด่วนหงแดงเล็งคว้าโรบินสันเสริมทัพพร้อมส่งซามิกัสแลกเปลี่ยนลดค่าตัว ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายตัวเก่งของฟุลแลมโดยพร้อมทุ่มเงิน 40 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวมาร่วมทัพพร้อมกับเสนอคอสตาสซามิกัสเป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงเพื่อลดค่าตัวและเพิ่มโอกาสในการปิดเดียว แอนดี้โรบินสันแบ็กซ้ายตัวหลักของลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมอีกต่อไปเนื่องจากดาวเตะชาวสกอตแลนด์กำลังจะอายุครบ 31 ปีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าทำให้กอตตาสมิกัสได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติกรีซลงเล่นเป็นตัวจริง 3 จาก 4 เกมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของชาบีอลอนโซ 4-0 เขาก็ได้ลงเล่นแทนแอนดี้โรเบอร์สันในเกมพรีเมียร์ลีกที่ลิเวอร์พูลพลิกกลับมาเอาชนะไบรตัน2-1 เมื่อเร็วๆนี้อย่างไรก็ตามนะครับ TBR ฟุตบอลรายงานมาว่าอนาคตของซิมิกัสในถิ่นแอนฟิลด์ยังไม่แน่นอนเนื่องจากลิเวอร์พูลกำลังจับตามองโรบินสัน ปีกความเร็วสูงของฟุลแลมและทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกก็พร้อมที่จะเสนอคอสตาสซิมิกัสเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงโดยหวังว่าจะช่วยลดค่าตัว 40 ล้านปอนด์ของโรบินสันและยังเป็นการเปิดโอกาสให้เกิดข้อตกลงในเดือนมกราคม โรบินสันจากเด็กปั้นท็อฟฟี่สู่แบ็กซ้ายระดับท็อป ที่น่าสนใจคือโรบินสันเริ่มต้นอาชีพการค้าแข่งบนเมอร์ซีไซด์กับเอเวอร์ตันโดยดาวเตะทีมชาติสหรัฐอเมริกาเกิดที่มิลตันคีนจบการศึกษาจากอะคาเดมี่ของเอเวอร์ตันโดยใช้เวลา 7 ปีกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินก่อนย้ายไปร่วมทีมวีแกนแอตแลนติกในปี 2019 ผ่านไปครึ่งทศวรรษโรบินสันพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดไม่เพียงแต่ในอังกฤษ แต่ในทวีปยุโรปด้วย แมวมองของลิเวอร์พูลเชื่อว่าโรบินสันอยู่ในกลุ่มนักเตะระดับท็อปแม้ว่าเขาจะไม่ใช่แบ็กซ้ายเพียงคนเดียวที่พวกเขาสนใจลิเวอร์พูลยังชอบรายานไอซ์นูรีของวูล์ฟแฮมป์ตันรวมถึงมิลอสเคอร์เคสของบอร์นมัธอีกด้วย อย่างไรก็ตามโรบินสันอยู่ในเรดาร์ของพวกเขามาเป็นระยะเวลานานแล้วโดยตำแหน่งแบ็กซ้ายถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ของทีมอาร์เนอร์สล็อตที่สามารถเสริมความแข็งแกร่งได้ ด่วนชุดเหย้าใหม่ของลิเวอร์พูลหลุดออกมาแล้วหงแดงเตรียมเปลี่ยนจากไนกี้เป็นอาดิดาสในฤดูกาลหน้าหลุดชุดเหย้าใหม่ลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 อาดิดาสคืนบัลลังก์หงแดงแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเตรียมตัวต้อนรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ล่าสุดมีคลิปวิดีโอชุดเหย้าใหม่ของลิเวอร์พูลสำหรับฤดูกาล 2025-2026 หลุดออกมาบนโลกโซเชียลมีเดียเผยให้เห็นดีไซน์เสื้อแข่งจากอาดิดาสซึ่งจะกลับมาเป็นผู้สนับสนุนชุดแข่งขันอย่างเป็นทางการของหงแดงอีกครั้งหลังจากที่ไนกี้รับหน้าที่นี้มาตั้งแต่ปี 2020 ตามการรายงานจาก Sport Business ข้อตกลงใหม่ระหว่างลิเวอร์พูลและ Adidas จะมีระยะเวลา 5 ฤดูกาลยาวไปจนถึงฤดูกาล 2029 ถึง 2030 โดยเสื้อเหย้าใหม่นี้หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ Copstastic Night บนแพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter เดิมแสดงให้เห็นถึงเสื้อแข่งสีแดงสดใสพร้อมแถบ3ขีดอันเป็นเอกลักษณ์ของ Adidas บนช่วงไหล่ดีไซน์โดยรวมของเสื้อค่อนข้างเรียบง่ายคล้ายกับเสื้อเหย้าของลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ซึ่งในยุคนั้นก็เป็น Adidas ที่เป็นผู้ผลิตเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการกลับมาในครั้งนี้ของ Adidas จะสร้างความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปในหมู่ของแฟนบอลเสียงวิจารณ์แฟนบอลบางส่วนมองว่าดีไซน์ที่เรียบง่ายจนเกินไปขาดความโดดเด่นและไม่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของสโมสรโดยแฟนบอลรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า เรามีตาสโมสรที่สวยที่สุดในลีกแต่เรากลับได้เสื้อมินิมอลลิมส์แบบนี้ขณะที่แฟนบอลอีกรายหนึ่งกล่าวว่าน่าผิดหวังมาก ส่วนเสียงชื่นชมในทางกลับกันก็มีโดยแฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่งกลับชื่นชมในความเรียบง่ายและมองว่าเป็นการย้อนรำลึกถึงดีไซน์คลาสสิกในอดีตโดยมีแฟนบอลรายหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่าลายทางของตอเรสกลับมาแล้วขณะที่รายหนึ่งกล่าวว่าแต่นี่คือชุดจริงพวกเขาทำได้ดีเรียบง่ายเหมือนชุดแรกๆเราต้องการมาตรฐานใหม่พวกเขาสามารถทำให้มันดูบ้าคลั่งขึ้นได้ในอนาคต แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสรแต่คลิปวิดีโอที่หลุดออกมานี้ก็สร้างกระแสฮือฮาในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและต้องติดตามกันต่อไปว่าชุดแข่งขันจริงจะเหมือนกับในคลิปหรือไม่และ Adidas จะสร้างผลงานออกมาได้ถูกใจแฟนๆหรือไม่นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ